ทำออนไลน์แล้วขายไม่ได้เพราะคุณไม่รู้ 3 สิ่งนี้ 1. หัวข้อคุณมันต้องโดน ถ้าวันนี้หัวข้อของคุณมันไม่โดนใจกลุ่มฐานแฟนของคุณ กลุ่มเฉพาะของคุณ คุณจะขายไม่ได้ หัวข้อของคุณมันต้องโดนใจกลุ่มลูกค้าของคุณ เวลาคุณคิดหัวข้อคุณตั้งหัวข้อ คุณต้องมีกลุ่มลูกค้าอยู่ในหัวของคุณ ในตอนที่คุณคิด หัวข้อพาดหัวหรือที่เราเรียกว่าแคปชั่นมันคือตัวกำหนดฐานลูกค้าของคุณ จะทำให้คอนเทนต์ของคุณวิ่งไปหาวิ่งไปตรงกลุ่มคนเหล่านั้นเลย ถ้าวันนี้คุณใช้คำพาดหัวหรือทำคอนเทนต์ตลาด มันจะทำให้คุณสร้างเงินได้ยาก เพราะคนจะดูแต่ไม่ยอมจ่าย แต่ถ้าวันนี้คุณทำคอนเทนต์และใช้คำพาดหัวเจาะจงไปที่กลุ่มคนกลุ่มลูกค้าของคุณกลุ่มนั้น มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินได้ 2. คุณต้องโฟกัสที่กลุ่มคนที่มีตังค์เท่านั้น กลุ่มคนที่ยอมจ่ายเงินแก้ปัญหาให้กับเรื่องนั้นเท่านั้น เพราะคนส่วนใหญ่ทำคลิปไม่มีจุดมุ่งหมาย ไม่มีเป้าหมาย มันจึงทำให้เขาขายไม่ได้ เมื่อคุณขายไม่ได้ เดี๋ยวก็จบ เมื่อคุณขายไม่ได้ เดี๋ยวคุณก็เลิก คุณจึงต้องโฟกัสที่การทำคอนเทนต์แก้ปัญหาให้กับกลุ่มคนที่ยอมจ่ายเงินให้กับเรื่องนั้นเท่านั้น ไม่ใช่คอนเทนต์ตลาดคอนเทนต์ทั่วไป จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำออนไลน์และสร้างเงินได้ 3. ปกไม่โดนขายไม่ได้ ภาพปกของคุณไม่โดน ภาพไม่โดน ภาพไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ มันจะทำให้คนไม่หยุดนิ้วดูคุณ และทำให้คุณขายไม่ได้ คนที่รวยคนที่มีตังค์เขาจะไม่ดูอะไรที่มันตลาด เขาจะดูอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงสำหรับเขา หรือดูแต่ไม่ยอมจ่ายตังค์ให้ ดังนั้น ภาพของคุณมันต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ ถ้าวันนี้คุณต้องการทำออนไลน์แล้วขายได้ 1. พาดหัวของคุณมันต้องโดนกลุ่มเป้าหมายของคุณ ถ้าพาดหัวของคุณมันไม่โดน คุณจะไม่เกิด 2. คุณต้องโฟกัสกลุ่มคนที่มีตังกลุ่มคนที่ยอมจ่ายเงินให้กับการแก้ปัญหาเรื่องนั้น แล้วทำคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์เฉพาะคนกลุ่มนั้น 3. ภาพปกของคุณมันต้องโดนใจกลุ่มคนที่คุณต้องการอยากจะแก้ปัญหาให้กับเขา แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำออนไลน์แล้วสร้างเงินได้ ใครที่วันนี้ทำออนไลน์มานานแล้วแต่ยังสร้างตังค์ไม่ได้ หรือวันนี้ใครที่ต้องการทำออนไลน์จริงจังและสร้างเงินได้ ต้องการให้ครูไก่โต้งเป็นที่ปรึกษาวันนี้ครูไก่โต้งมีคอร์สคอนเทนต์เงินล้านที่จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เก่งในเรื่องของการทำคอนเทนต์และทำให้คุณขายได้ ซึ่งในคอร์สนี้จะมีมากกว่า100เทคนิคในการที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำคอนเทนต์และขายได้ โดยที่คุณสามารถเรียนและทำตามทีละข้อเอาไปสร้างเงินล้านได้เลย ใครสนใจทักมาที่ LINE แอดของครูไก่โต้งได้ @910CMSCD เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษจากราคาเต็ม 15,900 วันนี้ครูไก่โต้งให้ 6,900 สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ หรือถ้าวันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะลงคอร์สครูไก่โต้งมีอีบุ๊ก100คอนเทนต์เงินล้านที่เป็น checklist ให้คุณเอาไปเปิดและทำตามทีละข้อทีละข้อ คุณก็สามารถเป็นหนึ่งคนที่เก่งในเรื่องของการทำคอนเทนต์และสร้างเงินได้จากราคาเต็ม 2,900 บาท วันนี้ครูไก่โต้งให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อีบุ๊กในราคา 1,590 บาท ใครสนใจทักมาที่ไลน์ของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะลงคอร์สหรือซื้ออีบุ๊กคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นหนึ่งคนที่เก่งในเรื่องของการทำคอนเทนต์และสร้างเงินได้ ถ้าวันนี้คุณไม่อยากเสียเวลาในการลองผิดลองถูกอีก